น้ำฝนกุลณัฐคุณแม่ลูกสองโบกมือลาประเทศไทย เก็บกระเป๋าอยู่บ้านสามีที่ลอสแอนเจลิสอเมริกาแล้ว นักแสดงสาวคุณแม่ลูกสองน้ำฝนกุลณัฐหลังแต่งงานกับสามีชาวอเมริกันจอแดน วินเทอร์ปัจจุบันมีทายาทสองคนคนโตเป็นลูกสาวน้องทาเรีย สาวน้อยยิ่งโตยิ่งสวยวัยเจ็ดขวบและคนที่สองเป็นลูกชายน้องเจคอบ วัยสิบเดือนกำลังอยู่ในวัยเรียนรู้เลยทีเดียว และต้องบอกว่าหลังจากที่น้ำฝนแต่งงานสร้างครอบครัว เธอทุ่มเทเวลาทั้งหมดเพื่อดูแลลูกๆและสามีแบบเต็มเวลา ในส่วนของงานละครงานในวงการบันเทิงนั้นน้ำฝนเธอเว้นวรรคพักไว้ชั่วคราว เพราะเธอบอกว่าไม่ทิ้งงานละครแน่นอนเพราะเป็นอาชีพที่เธอรักมากๆ ล่าสุดน้ำฝนกุลณัฐได้ลงภาพเช็คอินอยู่บ้านเกิดสามีที่นครลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเธอได้เขียนบอกเล่าไว้ว่า Morning from แอล เอ รู้สึกเหมือนไม่ได้กลับมาซัมเมอร์ที่ แอล เอ นานละ หลายคนเห็นบรรยากาศแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากบินไปเช็คอินตามด้วยเลย บ้านสวยมากเต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ หลายคนอาจสงสัยว่าชีวิตของน้ำฝนเป็นอย่างไรในต่างแดน บอกเลยว่าชีวิตของเธอเต็มไปด้วยสีสันและความสุข แม้ว่าจะต้องอยู่ห่างจากครอบครัวและเพื่อนฝูงในเมืองไทย แต่เธอก็มีสามีและลูกๆคอยเป็นกำลังใจเสมอ น้ำฝนมักจะแชร์ภาพความน่ารักของลูกๆผ่านทางโซเชียลมีเดียอยู่เป็นประจำ เธอเล่าถึงความน่ารักของเด็กๆรวมไปถึงเรื่องราวชีวิตในต่างแดนให้แฟนๆได้ติดตาม แน่นอนว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาน้ำฝนได้เรียนรู้และปรับตัวกับชีวิตใหม่ในต่างแดนมากมาย เธอได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวตะวันตกและได้สัมผัสกับวิถีชีวิตแบบใหม่ เธอได้เรียนรู้ที่จะเป็นแม่ที่ดีและภรรยาที่ดี น้ำฝนบอกว่าเธอมีความสุขกับชีวิตในต่างแดน เธอรู้สึกขอบคุณสามีและลูกๆที่ทำให้ชีวิตของเธอมีความหมาย เธอได้พบกับความรักและความอบอุ่นจากครอบครัวของเธอ อย่างไรก็ตามน้ำฝนก็ยังคงคิดถึงบ้านเกิดของเธอ เธอคิดถึงครอบครัวและเพื่อนฝูงเธอบอกว่าเธอจะกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดของเธอในเร็วๆนี้ ในขณะนี้น้ำฝนยังคงใช้ชีวิตในต่างแดนอย่างมีความสุข เธอได้แบ่งปันเรื่องราวชีวิตของเธอให้แฟนๆได้ติดตามผ่านทางโซเชียลมีเดีย เธอเป็นแบบอย่างของผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีความสุข สำหรับแฟนๆของน้ำฝนที่ติดตามผลงานของเธอมานาน คงต้องอดใจรอกันหน่อยเพราะน้ำฝนบอกว่าเธอยังไม่มีแผนที่จะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงในเร็วๆนี้ เธอขอทุ่มเทเวลาให้กับครอบครัวและลูกๆของเธอเต็มที่ก่อน แต่ไม่ต้องห่วงเพราะน้ำฝนสัญญาว่าเธอจะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงแน่นอน เพียงแต่ต้องรอเวลาที่เหมาะสม ส่วนแฟนๆที่อยากเห็นภาพความน่ารักของครอบครัวน้ำฝนก็สามารถติดตามได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียของเธอ เธอจะอัปเดตชีวิตของเธอให้แฟนๆได้ติดตามอยู่เสมอ